ครับและนี่คือนักแสดงทั้งหมดนะฮะจากปัญญาชนก้นครัวนะครับส่วนหนึ่งส่วนหนึ่ง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี
ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งส่วนหนึ่ง
เพราะว่าบางท่านที่มาไม่ได้ก็คือติดธุระ บางท่านที่มาได้ก็คือไม่ได้ติดธุระ
ใช่ ใช่
แป๊ะครับแป๊ะ
ความหมายเดียวกัน
พูดทำไม
ความหมายเดียวกันแต่มีท่านหนึ่งที่มาได้แน่นอนอ้น
จ้ะ แล้วถ้าไม่มาก็คืองงมากว่าทำไมไม่มา ขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้จัดของเราค่ะพี่แอนทองประสมค่ะ
อยากฟังคำว่ารักช่วยบอกฉันที รักไม่รักแค่นี้ง่ายง่าย บอกได้ไหมรีบบอก ก็รักตัวไม่เธอ เธอจะคิดเร็ว สวัสดี
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
นี่ละครเรื่องนี้จะไม่ประสบความสำเร็จเลยถ้าขาดผู้จัดคนนี้นะ
ค่ะ
ใช
คะ
่
ค่ะ
ถามพี่แอนหน่อยว่าทำไมถึงนักแสดงถึงเป็นเซตนี้ทำไมถึงเลือกแบบนี้เพราะดูแต่ละคนไม่น่าจะปกติอะเนาะพูดถึง
ค่ะ คือเรื่องนี้ค่ะตัวละครในบทประพันธ์เนี่ยค่ะ character แต่ละคนนี่คือเป็นคนไม่ธรรมดาอยู่แล้วแล้วก็เป็นคนมีอย่างที่บอกมีองค์ในตัวเองแล้วก็เอ๊ะต้องหาแล้วว่าใครที่จะแบบเอาบทแบบนี้อยู่ซึ่งใช้เวลาเลือกเป็นปีเหมือนกันนะคะ
จ้ะ ค่ะ เป็นปีเลย
ใช่ค่ะคือค่อยๆวางไปทีจะเริ่มจากพระนางก่อนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ค่อยๆไล่อะถ้าพระนางเป็นนี่ไว้ตามมาจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่านักแสดงทุกคนเนี่ยสุดพลังสุดตัวทุกคนเลยนะ
ใช่ค่ะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็อยากจะให้นักแสดงพูดถึงความรู้สึกที่มีให้กับพี่แอน
อ่ะความในใจของแต่ละคนที่อยากจะบอกพี่แอนนะฮะ
เริ่มจากแถวรองก่อนเริ่มจากน้องเสยชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
บอยครับบอย
น้องบอยน้องบอยโชคชัย
ไม่ใช่จ้ะบอย โชคชัย
น้องบอยพูดเลยจ้ะลูก
ครับ
ใช่ฉันไม่
ก็ เป็นเรื่องแรกนะครับที่ได้ร่วมงานกับพี่แอนนะครับแล้วก็ถึงจะออกมาไม่เยอะนะครับแต่ว่าก็ดีใจนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของละครปัญญาชนก้นครัวนี้นะครับขอบคุณมากครับพี่แอน
น้อยไปสิ น้องบอยความในใจจากน้องบอยต่อไปกุ๊บกิ๊บ
กุ๊บกิ๊บ
ให้เด็กก่อนแล้วกัน
ให้เด็กก่อนลูก
เด็กก่อน
น้องไมค์อ่ะน้องไมค์
หนูไม้ลูก
รู้สึกดีใจค่ะที่ได้ร่วมงานกับพี่แอน พี่ๆนักแสดงทุกคนแล้วก็พี่ๆทีมงานก็ใจดีค่ะ
ครับ โอ้ย
น้องไม้ขอบคุณค่ะ
เอ็นดูเอ็นดู
ค่ะแค่นี้เหรอลูก
กุ๊บกิ๊บ
แค่นี้นะลูก
พูดอะไร แค่นี้ค่ะก็สำหรับกิฟนะคะจริงๆก็ต้องบอกว่า พี่แอนแบบให้โอกาสที่ได้เล่นบทนี้อะไรเงี้ยก็ขอบคุณพี่แอนที่มอบหมายให้ได้เล่นตัวสำคัญแบบนี้ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณกิฟต์เหมือนกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่ท็อปครับ
ค่ะก็ต้องบอกว่าคุณแอนทองประสมนี่นะคะ เราเห็นมาตลอดเลยในการทำงานในวงการบันเทิง แล้วพอมาร่วมงานแล้วก็ทึ่งว่า ทำไมแอนถึงได้ยืนอยู่ตรงจุดนี้ได้ ด้วยความประณีตด้วยความเป็นตัวเขาเนี่ยนะคะพิสูจน์ออกมา ไม่ว่าจะเขาอยู่หน้าจอหรือว่าแบบเป็นเบื้องหน้า หรือมาเป็นเบื้องหลังอย่างครั้งนี้เป็นผู้จัดนะคะ ต้องบอกว่าชื่นชมแล้วก็ยินดีกับแอนจริงๆที่ละครเรื่องนี้ประสบความสำเร็จค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ทัพขอบคุณเหมือนกันค่ะขอบคุณค่ะ
เกล
หนูนะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่แอนนะคะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยพอยื่นบทมาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยเราต้องเล่นเป็นคนห้าวๆนะ คิดในใจเราจะเล่นได้หรออะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่แอนพูดมาคำนึง พี่เลือกนักแสดง เพราะว่าทุกคนมีองค์ มันทำให้แบบ เรารู้สึกว่าเรามีกำลังใจแล้วเราเล่นมันได้อะค่ะ ใช่ก็ต้องขอขอบคุณพี่แอนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมก็
อาจารย์โด่งค่ะ
ครับผมก็เวลาถ้าเกิดใครได้เห็นพี่แอนทำงานนะครับเขาทุ่มเท100%จริงนักแสดงอย่างพวกเราที่ได้โอกาสมาเล่นเรื่องนี้อยากจะบอกว่าพี่แอนมา100เนี่ยผมอ่ะถ้าเกิดมีอะไรผมจะใส่ให้พี่แอนคืนทั้งหมดเลยครับแล้วก็ต้องขอบคุณที่ให้โอกาสนี้มากๆเลยครับพี่แอนครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณโด่งค่ะ ขอบคุณค่ะ
มะปรางครับ
มะปรางค่ะ
ค่ะป้าปางเหรอคะต้องบอกพี่แอนก่อนว่าขอบคุณมากๆค่ะพี่แอนค่ะ
ค่ะ
นอกจากตลกแล้วปังเล่นในทุกบทบาทเลยนะคะ เอาขายของอ่ะ
เรื่องหน้าก็ไม่พ้นแล้วล่ะ
เอ้ยตลกก็ไม่ต้องมาเล่นเยอะมา
หน้าหนูเปลี่ยนไปเรื่อยๆด้วยนะคะ คนดูจำไม่ค่อยได้ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทีมงานทุกคนด้วย ขอบคุณมากๆค่ะ ดีใจมาก
พี่หมากค่ะพี่หมาก
ครับผม ก็
ไม่เป็นทางการก็ได้
ขอบคุณครับขอบคุณมากๆที่มอบบทบาทนี้ให้ผมแล้วก็ได้กระแสตอบรับจากแฟนคลับดีมากยังไงก็ต้องขอบคุณพี่แอนด้วยครับที่ให้ผมเล่นบทนี้ฮะ ขอบคุณครับ
นางเอกของเรื่องนะฮะคิมเบอร์ลี่ครับ
ค่ะก็อยากจะขอบคุณพี่แอนมากๆค่ะ เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติมากค่ะที่พี่แอนเลือกคิม แล้วก็ที่พี่แอนเห็นอะไรในตัวคิมที่คนอื่นอาจจะแบบว่าเฮ้ยคิมเล่นได้เหรอคิมจะเล่นได้จริงๆเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่พี่แอนอ่ะคือเชื่อว่าคิมเล่นได้ แล้วก็เห็นว่าแอนจะทำให้คิมอ่ะเปลี่ยน แล้วมันก็เปลี่ยนจริง ๆ ด้วย ตอนนี้ก็ feedback ดีมากๆเลยค่ะ ขอบคุณจริง ๆนะคะ
ให้แอนพูดบ้างสรุป
ค่ะก่อนอื่นนะคะแอนต้องขอบคุณจริงๆอ่ะทุกคนก็คิดว่าแอนแบบให้โอกาสหรือให้ อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแอนก็ได้โอกาสมาจากผู้ใหญ่เหมือนกันที่ช่อง3แบบเมตตาแล้วก็เชื่อใจว่าแอนแบบทำงานที่ใหญ่ขึ้นได้อะไรเงี้ยนะคะแล้วอันที่สองก็คือแอนก็ต้องขอบคุณพี่แอลด้วยเพราะว่าพี่แอลเป็นผู้กำกับที่เขาเลือกงานมากอะไรเงี้ยเขามาทำให้แอนเนี่ยเพราะแอนเป็นน้องเขาสิ่งที่เขาปั้นทุกคนมาเนี่ยมันเหมือนแบบแอนแค่เตรียมวัตถุดิบให้เขาอะค่ะเขาเป็นคนปรุงแต่งมันให้ออกมาเป็นรสชาตินี้เพราะฉะนั้นแอนเชื่อว่าเครดิตทั้งหมดควรจะต้องยกให้พี่แอลด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะคะขอบคุณมากๆแล้วก็ ที่สำคัญนะคะก็ขอบคุณทีมงานทุกคนที่ทำที่ช่วยงานให้มันลุล่วงไปได้อะไรเงี้ยทุกคนตั้งใจแล้วก็รักแอนแอนรู้สึกได้รวมทั้งนักแสดงทุกท่านที่นั่งอยู่ที่นี้นะคะก็คือเห็นได้เลยว่าทุกคนแบบ ทำด้วยใจอะไรเงี้ยค่ะแล้วทุกคนก็เหมือนแบบเป็นครูให้แอนในการที่แอนทำละครเรื่องแรกเหมือนกันก็ขอบคุณสำหรับประสบการณ์ดีๆที่ให้แอนด้วยนะคะ สุดท้ายนิดนึงขอบคุณคนดูนะคะถ้าทำไปแล้วปรุงแต่งไปแล้วคนดูไม่ดูมันก็ไม่มีผลตอบรับแอนขอบคุณมากๆที่ให้เกียรติและดูละครแอนค่ะ